คือการจะไปยกเลิกมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผมไม่เห็นด้วยหรอกนะครับเพราะไม่มีที่ไหนในโลกหรอกครับเขาไม่มีกฎหมายปกป้องสถาบันซึ่งเป็นประมุขของประเทศไม่มีประเทศอื่นนั้นหนักเลยนะครับคุณไปแตะเขาประมุขของเขาเนี่ยอย่าว่าแต่คนในประเทศนะคนนอกประเทศเขาก็ไม่ยอมนะฮะเพราะนั้นประเทศไทยเนี่ยมันมีลักษณะเป็นพวกคนจังไรยมันมีนะคนจังไรยมันมีนะครับที่พยายามที่จะไปล้มล้าง อธิบายความไม่ชอบมาพากลความ,มอธิบายแบบไม่รับผิดชอบอะไรอขอให้ได้ว่าขอให้ได้พูดไปพวกคนพวกหนึ่งซึ่งมีทางโน้มได้ฟังแล้วก็เออจริงไหมจริงอของเขาอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นที่สําคัญที่สุดก็คือผู้ปกครองประเทศที่มีอํานาจอยู่ขณะเนี้คุณต้องสามารถเข้าไปจัดการอาธิบายรัฐมนตรีกระทรวงศึกษารัฐมนตรีวัฒนธรรม คอรมอทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะต้องอธ,ธิบายเนี่ยต้องรีบดําเนินการอในระบบโรงเรียนคุณจะอธิบายยังไงอคุณต้องสามารถเอาครูเนี่ยมาอธิบายได้เลยว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นการเข้าตีค่าศึกที่มาลุกทําลายคุณจะเข้าตีจุดไหนไม่ใช่ไปอะไรอยู่ก็ไม่รู้ไม่กล้าที่จะทําอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ได้แล้วครับเพราะฉะนั้นผู้ปกครองประเทศเนี่ยเป็นหัวใจนะไม่ใช่ผมเลยนะครับ ผู้ที่มีอำนาจในการปกครองบริหารประเทศอยู่ขนาดนี้คุณต้องเข้าไปจัดการเรื่องเหล่านี้ไม่ให้เป็นอุปสรรคในการที่จะทําให้ประเทศไทยเราไปสู่ทางโน้มที่ไม่ไม่ดีนะฮะอยู่ๆแล้วมาปล่อยให้ประมุขของประเทศถูกเล่นงานจากคนบ้าๆพวกนี้ได้ยังไงใช่ไหมครับแล้วก็เงียบเฉยกันอยู่ได้ยังไงอันนี้มันต้องว่ากันเลยนะว่าตรงๆนะคุณต้องอธิบายและต้องเข้าไปจัดการอย่าไปกลัวอย่าไปเกรงใจ อันนี้ไปเกรงใจคนพวกนี้ได้ไงเพราะมันมีมวลชนเยอะเหรอมันไม่ใช่คนระับคุณก็ต้องอธิบายมวลชนได้นะในฐานะคุณที่เป็นผู้รับผิดชอบด้านนี้ว่าไอ้ที่คุณพูดกันมันผิดอยู่ที่ไหนผิดยังไงใช่ไหมฮะต้องอธิบายได้นะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยโลกที่เขาเปลี่ยนแปลงประเทศเนี่ยมีคนถามเหมือนคุณถามผมเนี่ยครับ,รบถามผู้นําประเทศหนึ่งยิ่งใหญ่มากครับว่าคุณเปลี่ยนประเทศของคุณนี่ได้ยังไงค,คุณรู้ไหมว่าเขาตอบว่างไงตอบว่าไง,ไง ตอบอยู่สประโยคซ้ำกันสครั้งครับผมเปลี่ยนแปลงประเทศด้วยการอธิบายอธิบายอธิบายและอธิบายเขาพูด4ครั้ง <_ S 2> <ๆ>เขาบอกว่าเขา explain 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 and explain คือต้องอธิบายให้คนเข้าใจถ้าคุณอธิบายผิดมันก็ผิดไปทั้งระบบคุณก็พังเพราะนั้นการอธ,าธิบายเรื่องเหล่านี้ มันคนคนที่มาอธิบายนะจึงได้รับการยอมรับขึ้นไปเป็นผู้นำใช่ไหมฮะอันนี้ผู้นำเราโทษทีอย่าว่านะในไหนก็ว่าแล้วอธิบายอะไรไม่รู้เรื่องเนี่ยก็เจ๊งสิครับมันต้องถือหลักถือเกณฑ์ถ้าทําไม่ได้ก็ต้องลาออกต้องหยุดติบทบาทเขาไม่ไดเอาไปเข้าคุกเข้าตารางเนี่ยครับนั่นคือความรับผิดชอบความรับผิดชอบต่อบ,บ้านเมืองนไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะบอกเอ๊ะเราทําไม่ได้โทร มีนายกรลฐมตีเคยลาออกกลางสภานะประเทศไทยเลยแหละครับถล่มกันเละอยู่ในสภาและเขาตัดสินใจยังไงร,รู้ไหมครับเขาตอบแล้วเขาลุกขึ้นยืนเขาอธิบายตอบอย่างสวยสดงดงามไปเรื่อยๆครับและสุดท้ายข้าพเจ้าขอตัดสินใจหลังนี้ผมขอลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นี่พูดในสภาผมนั่งอยู่ตรงนั้นครับจากที่ถล่มเขานะ่ะปลบมือให้หมดเลยเพราะคิดว่าเขาจะยุบสภาไงแต่เขากลับเราออกนั่นแหละครับพลเอกเกลียงศักดิ์ชมนันับชายชาติาทคนที่สภาโอโห,หเต็มพืดไปหมดพอเขาบอกผมขอรับผิดชอบดังนี้ผมขอลาออกจากนายกร,รัฐมนตรีไอท้ที่ดาดาเขาอย่างนะั้นปลบมือให้เขาหมด ความรับผิดชอบของผู้นำเนี่ยมันยิ่งใหญ่ที่สุดครับเพราะมันรับผิดชอบต่อชาติบ้านเมืองไม่ใช่เอาตัวเองเป็นหลักมันต้องเอาประโยชน์ชาติเป็นหลักนี่นี่คือสาระสําคัญที่คนไทยอยากได้ในวันนี้ครับในส่วนของถ้าเกิดว่าให้อธิบายในความสําคัญของพระมหากษัตริย์กับประเทศชาติที่มีบุคคลที่มาโจมตีให้ยกเลิกเนี่ยอยากให้ท่านอธิบายความสำคัญคือคนพวกนี้ก็อย่างที่ว่านะครับก็ถ้าพูด เพราะอะไรฮะพระมหาสัตว์เป็นผู้ก่อตั้งรัฐนะครับรวบรวมพี่น้องประชาชนเข้าไปหาแผ่นดินให้อยู่กันเขาถึงเรียกว่าพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินรับผิดชอบอะไรรับผิดชอบชีวิตคนออืไม่ให้ใครมาฆ่ามีกองทัพค่าศึกมาพระเจ้าแผ่นดินนำหน้าประชาชนสู้รบสมเด็จพระนเรศวนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับไม่เคยคิดชีวิตตัวเองแล้วต้องชนะแม่ทัพตาย กองทัพก็แพ้เพราะฉะนั้นการเป็นแม่ทัพนายกองเนี่ยจึงได้รับการยกย่องจากประชาชนเพราะฉะนั้นพระหมหากษัตริย์ที่ยืนอยู่หน้ากองทัพเนี่ยและใครจะกล้าถอยล่ะครับเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบของพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยจึงมากกว่านักบุญใดๆทั้งสิ้นเพราะรับผิดชอบทางกายภาพด้วยทางจิตด้วยทางการนําด้วยนี่คือพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นประเทศไทยทย,ยังดํารงรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระหมหากษัตริย์ด้วยเหตุผลที่ว่านี่แหละ คนไทยนะรู้จักบุญคุณไม่ไปว่าอะไรใครง่ายๆหรอกคนไทยรู้จักบุญคุณบุญคุณที่ยิ่งใหญ่ก็หาแผ่นดินให้คุณอยู่ไงคุ้มครองทุกชีวิตไม่ให้ใครมาฆ่ามาทําลายอันนี้แหละคือคุณนูประการที่พระมหากรรษัตริย์มีต่อคนไทยใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนไทยมาพูดเรื่องพระสัตรปทางที่ไม่ชอบเนี่ยโดนโดนทำลายเอาง่ายๆนะเพราะฉะนั้นวันนี้ประเทศไทย ขาดผู้นำที่เข้มแข็งพอที่จะอธิบายชาติบ้านเมืองได้อย่างครบถ้วนขบวนความนะถ้าอธิบายอย่างผมเนี่ยและอธิบายกันต่อต่อต่อ,ตอไปเนี่ยผมว่าประชาชนเขาพร้อมที่จะรับฟังนะไอ้พวกที่ไม่เห็นด้วยก็อาจจะกลับมาเอาแบบนี้ด้วยเห็นด้วยอย่างยิ่งเพราะอะไถูกก็คือถูกถ้าถูกแล้วไปบอกคุณบอกว่าผิดแล้ววันที่ไอ้ไอผิดนั้นมันกลายเป็นถูกละคุณต้องขอโทษประชาชนขอท่านบอกว่า ต้องอธิบายต้องอธิบายต้องอธิบายคือผู้นำเนี่ยต้องอธิบายได้ครับแต่ผู้นำของเราเนี่ยไม่เคยอธิบายให้ฟัง,งทีทีนี้อยากให้ท่านอธิบายให้พี่น้องประชาชนคนไทยฟังหน่อยฮะว่าจริงๆแล้วความสําคัญของสถาบันข้ออักย์มีอย่างไรบ้างครับคือว่ากันตรงๆนะฮะว่าพระมหากษัตริย์ทรงกอบกู้ชาติบ้านเมืองนะนํนหน้ามาตลอดนะ กษัตริย์ก็มาจากคําว่าเกษตรนั่นแหละครับหมายถึงว่าผู้นําของเกษตรกรเลยนะพระมหากษัตริย์เนี่ยเพราะฉะนั้นภารกิจที่จะเอาบ้านเอาเมืองกอบผู้ชาติบ้านเมืองมันก็ตกอยู่ในมือของผู้นำนะฮะเช่นวันที่ประเทศไทยถูกลุกรานพระมมหากษัตริย์ไทยอยู่ข้างหลังไม่ได้นะอย่างสมเด็จพระนเรศวรก็ต้องประทะเลยส่งช้างออกไปดวลกันเลยอะไรอย่างนั้นนะ่ะ เพราะนั้นความห้าวหารของพระหมหากษัตริย์มันม,ม,มีมีอยู่ในใน,ในทีอยู่แล้วนะพระหมหากษัตริย์ท่านในยุคโบราณตั้งแต่บุพการมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจุดเด่นของพระหมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ก็ไม่ไม,ไม่เหมือนกันนะฮะอยู่ที่ว่าประเทศในยุคนั้นเป็นอย่างไรอย่างพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยก็ไม่มีพระหมหากษัตริย์ในยุคโบราณ ก็ไม่มีรถมีเรืออะไรนะแต่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านไปทั่วแผ่นดินเลยนะทั่วทุกตารางนิ้วไปหมดถนนไม่ดีท่านก็ยังพูดในมีพระดำรัสในวันเฉลิมเพราท่านว่าถนนดิสโก้เงี้ยในบ้านพ่มียเองถนนดิสโก้ท่านตรัสถึงมันก็ทําให้ข้าราชบริพา์ทั้งหลายที่เกี่ยวข้องมันต้องทบทวนบอกมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะเพราะฉะนั้นการพัฒนาก็ตามมา เพราะองค์พระหมหากษัตริย์นั้นเป็นหลักของบ้านเมืองมีพระดำรัสออกไปอย่างไรแล้วเนี่ยมันส่งผลสะเทือนต่อการเปลี่ยนแปลงนะฮะนี่คือความเป็นพระหมหากษัตริย์ของประเทศไทยและแต่และพระองค์ในยุคต่างๆก็จะมีพระราชกรณียกิจอันสำคัญนะต่างกันไปบ้างนะฮะเช่นยุคหนึ่งก็ต้องก่อผู้ชาติบ้านเมืองทำศึกกับพม่านะตอนหลังมาเราก็มีศึก ที่จะลบติดพันกับพมา่าก็หันมาพัฒนาประเทศอะไรเนี่ยยุคทองยุคหนึ่งกัยุทธสมเด็จพระนารายมหาราชอย่างเงี้ยต้นเราต้องต้องมองออกพอมาถึงยุคของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีก็ต้องลบกับพมา่านะตอนนั้นประเทศไทยแพ้เนี่ยกลัวพมา่ามากนี่คือประวัติศาสตร์นะกลัวจริงจริงนะแต่บังเอิญมีคนคนหนึ่งไปตีฆ่าศึกพมา่านี่ กองฐานพม่าแตกเลยคนก็ฮือหากันโอ้โหนี่มีคนไทยซัดกับพม่าเนี่ยพม่าแพ้